นี่ทาโร่จะทำอะไรอ่ะ
นี่ทำตามที่ฉันบอกก่อนเถอะนะ
เออ
เอาล่ะวิธีดูผี มองลอดวางขาเหรอได้เลยเอาแล้วนะสุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับฮ่ายแถวนี้บรรยากาศดีจริงๆด้วย
นี่นาย
เออฮะเอออ๋อมีอะไรเหรอครับ
เป็นแฟนกันไหม
ได้ครับอ้ายบ้าเออคุณเป็นใครกันเนี่ย
เออนะเป็นแฟนกันไหมล่ะ ฉันอยากมีแฟนแล้วว่ะ แล้วเมื่อกี้ฉันเดินผ่านนายอ่ะ นายโคตรสเปคฉันเลยนะ เป็นแฟนกันเถอะนะ
เออเดี๋ยวเพิ่งเจอผมเมื่อกี้ชอบผมแล้วเหรอ
เออ รักไม่ต้องการเวลา นายเคยได้ยินไหม
ก็ก็ก็เคยได้ยินแต่ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าเธอคือใครอ่ะ
โอ้ย ฉันชื่อแคโร นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อทาโร่
โอเค นายทาโร่ ฉันแคโร เอาเป็นว่ารู้จักกันแล้วนะ เป็นแฟนกันไหม
เอ้ยมันมันไม่ใช่แค่รู้จักกันแค่นี้เธอจะบ้าเหรอเพิ่งรู้จักกันแป๊บเดียวแค่รู้จักชื่อกันจะเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ ฉันสวยไม่พอที่จะเป็นแฟนนายเหรอ
เออก็ไม่ใช่เธอก็สวยเธอก็น่ารักอ่ะเห็นปุ๊บก็ชอบเหมือนกันแต่มันดูแปลกๆไปไม่ใช่หรอเพิ่งรู้จักกันปุ๊บแล้วอยู่ดีเธอก็เดินเข้ามาเป็นแฟนฉันเนี่ยเธอเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าวะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันแค่เป็นคนที่แบบว่าชอบใครปุ๊บก็อยากเป็นแฟนกับเขาเลยอ่ะ จะได้มีเวลารักกันนานๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง
ฮะเอาแบบนั้นเลยเหรอเธอ
เออดิ สมัยนี้แล้วนะ ทำไมต้องมาเสียเวลาจีบกันช้าๆด้วย ถ้าเกิดว่าเห็นปุ๊บ ฉันชอบนาย นายชอบฉัน เราก็เป็นแฟนกันเลยจบ
เออแล้วฉันจะมั่นใจได้ไงอ่ะเธออาจกำลังจะหลอกฉันแล้วเอาฉันไปปั้มไปข่มขืนพาฉันไปตัดแขนตัดขาขายก็ได้อ่ะ
โอ้ย ไม่มีทางหรอกน่าบ้านฉันอะอยู่ตรงหลังเขานู่น เอาอย่างนี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เดี๋ยววันเนี้ยฉันจะพานายอะไปให้พ่อกับแม่ฉันดูตัวเลย เผื่อว่าพ่อแม่ฉันชอบ พ่อแม่ฉันถูกใจ ก็อาจจะได้แต่งงานกันเลยก็ได้มั้งเนาะ
อ่ะอ่ะฮะแต่งงานเลยเหรอเออเออก็ก็เดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะอยู่ดีๆกูก็มีเมีย
อืมเจอกันนะ
อะอะไรนะเรื่องแกนะมีแฟนแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะ
เออโคตรสวยโคตรน่ารักเลยด้วยขาวตัวเล็กหน้าตาออกแนวแบบเบ๊วเบ๊วเกาหลีเกาหลีขี้กลัวโนเน่อะไรแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ยแกมันจะเป็นไปได้ไงวะฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยถ้าสาวๆเห็นฉันอ่ะก็ต้องชอบฉันก่อนนี่มันจะไปชอบแกได้ไงวะ
เอาไอ้นี่ไอ้หน้าตีแบบแกเขาอาจจะไม่ได้ชอบทุกคนนะเว้ยเขาอาจจะชอบหนุ่มคมเข้มแบบฉันก็ได้
เออถึงอย่างนั้นก็เถอะแต่ถ้าผู้หญิงเข้ามาขอเบอร์อะ ฉันก็ยังพอเข้าใจได้นะว่าสมัยนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ผู้หญิงอยู่ดีๆชอบปุ๊บเจอกันครั้งแรกเข้ามาขอเป็นแฟนเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยเจอว่ะ
เออไม่เคยก็เคยซะฉันนี่แหละผู้บุกเบิก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกเพิ่งได้ใจนะเว้ยบางทีอาจจะเป็นแบบพวกผู้หญิงแบบแก๊งมิจฉาชีพก็ได้นะเพื่อน
เอ้ยเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเว้ยฉันถามไปเรียบร้อยแล้ว
ถามแกถามเขาไปตรงๆเลยนะว่าเป็นโจรหรือไม่อ่ะ
เออดิอยากรู้ฉันก็ถามมาเลยไง
ไอ้บ้าไอ้งัวโจรที่ไหนจะบอกตัวเองว่าเป็นโจรวะ
เอ้ยแต่ว่าผู้หญิงตัวเล็กแค่นั้นจะทำอะไรฉันได้วะอย่าลืมดิฉันเป็นนักมวยโรงเรียนเว้ยเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
สรุปแล้วยังไงอ่ะแกก็จะไปเจอพ่อกับแม่เขาให้ได้ใช่ไหม
เออก็แมนแมนหน่อยดิวะพอไปเจอเสร็จบางทีฉันอาจจะพาเธออะไปเจออย่างอื่นของฉันบ้างนะเว้ย
หืมจะพาไปเจออะไรของแก
น้องชายไงน้องชายฉันน่ะไม่ได้เจอใครนานแล้วพาเธอไปเจอซะหน่อย <laughs> เป็นมิตรกันไว้
เออแล้วแต่แกแล้วกันเอ้ยแต่ว่าไหนๆก็นัดไอ้ก้ามาแล้วอ่ะก่อนแกจะไปก็ไปเจอมันก่อนแล้วกันเผื่อมันจะมีอะไรแนะนำแกไงไอเนี่ยมันมีพลังจิตอะไรของมันไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
เออช่วงนี้มันบ้าหนักเลยเอาจริงไม่อยากเจอมันเลยว่ะ
เอานะไหนๆก็นานๆเจอกันทีไปเจอมันหน่อยแล้วกัน
หายเพื่อนแกโดนหลอกแล้วเว้ย
เอ้ย
นั่น
อะไรของแกไว้ก้าฉันโดนหลอกยังไงวะ
นี่ฉันอะเคยอ่านเจอหนังสือนางผีพายมาเว้ย
เออ
นางผีพาย
ไอ้นางผีพายของแกนี่มันคืออะไรวะ
นางผีพายมันก็คือผีผู้หญิงยังไงเล่าบางทีอะมันจะออกมาหาผู้ชายหน้าโง่เพื่อหลอกไปจัดการ
หมายความว่ามันจะฆ่าฉันนั่นเหรอ
ใช่อะดิแต่มันไม่ได้ฆ่าแกทันทีมันจะค่อยๆกัดกินดวงวิญญาณของแกไปทีละนิดทีละหน่อยแกจะค่อยๆหมดแรงหมดแรงสุดท้ายแกก็จะตาย
เอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ทาโร่ฉันว่าแกต้องเจออยู่แน่ๆเลยว่ะ
เอ้ยอาจจะไม่ใช่มั้งไอ้ก้ามันก็แค่สันนิษฐานเว้ย
เฮ้ยแกอย่าลืมดิฉันศึกษาเรื่องนี้มาหลายปีอยู่ดีๆจะมีคนที่ไหนเดินมาขอผู้ชายเป็นแฟนและบอกจะพาไปหาพ่อกับแม่ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน
เออก็
เนี่ยทาโร่ ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ยฉันว่าแกอย่าไปเลย
เออฉันไม่กงไม่กลัวอะไรหรอกไอ้ผีพวกนั้นน่ะถ้าเกิดว่าฉันรู้ความจริงว่าไอ้พวกนั้นเป็นผีนะเดี๋ยวฉันจะเตะก้านคอให้หมดเลยว่าแต่แกมีวิธีดูไหมอะว่าจะทำยังไงฉันถึงจะรู้ว่าเป็นผีจริงหรือผีไม่จริง
ฮะก็ได้ ถ้าแกอยากจะลองของฉันจะบอกวิธีดูผีให้แก
เออเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทาโร่แกจะเอาจริงเหรอวะแกจะไปเหรอวะ
เออแกไปรอฉันปากทางด้วยเพื่อเกิดอะไรขึ้นจะวิ่งไปหา
เอาไอ้นี่
ไม่กล้าสรุปวิธีจะดูว่าใครเป็นผีอะดูยังไง
ง่ายๆแกก็แค่มองลอดวางขาดูพวกมันถ้าแกมองลอดวางขาและยังเห็นว่าพวกมันเป็นคนก็แสดงว่ามันไม่ใช่ผีแต่ระวังจะตกใจจนวิ่งกลับบ้านไม่ถูกแล้วกัน
มาทาโร่พ่อกับแม่ฉันรออยู่แล้วเข้าไปเถอะ
เออ อืม
พ่อแม่นี่ค่ะแฟนหนู
เออสสวัสดีครับคุณป้า
หุยสวัสดีจ้าลูกดีเลยเดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารก่อนนะ
เออเดี๋ยวกันครับทุกคน
อะฮะ
ทุกคนยืนอยู่นิ่งๆก่อนนะครับเอ่อทุกคนอย่าเพิ่งพูดอะไรอย่าเพิ่งขยับตัวนะครับ
อะไรของมันเนี่ย
นี่ทาโร่จะทำอะไรอ่ะ
นี่ทำตามที่ฉันบอกก่อนเถอะนะ
เออ
เอาล่ะวิธีดูผี มองลอดวางขาเหรอได้เลยเอาแล้วนะคนแรก เออก็ ยังเป็นคนอยู่นี่นะ หรือว่าจะเป็นผีพ่อไอ้ ก็ไม่ใช่นี่นะ หรือว่าไอ้ใหญ่ตัวนี้ละมั้งที่จะเป็นผีอะ เอาแล้วนะย่า เออ ก็เหมือนเดิมนี่หว่า ดูยังไงกันวะเนี่ย
นี่ทาโร่ทำอะไรของนายเนี่ย
เออ เออไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ
อะไรอ่ะไม่เข้าใจเลย
อ๋อไม่มีอะไรแล้วแหละเออสวัสดีนะครับคุณลุงคุณป้า
เออ
อ๋อจ้าจ้าจ้าลูก
เออสรุปเมื่อกี้แกทำอะไรของแก
อ๋อคุณลุงไม่ต้องสนใจหรอกครับเออผมชื่อว่าทาโร่นะครับคุณลุงครับผมเป็น
แฟนของหนู
เออ อืมใช่
ฮ่ายดีแล้วแหละขอบใจมากนะที่ชอบลูกสาวลุง
ใช่ลูกหนูเป็นผู้ชายที่แสนดีมากเลย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับคุณลุงคุณป้าจริงๆ <chuckles> แคโรก็น่ารักใครเห็นก็คงต้องชอบแคโรอยู่แล้วอะครับ
<laughs> เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวนี้อยู่กินข้าวกันก่อนนะแม่ทำอาหารไว้รอแล้วเดี๋ยวแม่ไปยกมาให้
ระหว่างกินอาหารก็กินเบียร์กับพ่อไปด้วยเดี๋ยวพ่อไปซื้อเบียร์ก่อนนะลูก
งั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยแม่ยกอาหารนะคะทาโร่รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
อ๋อ <chuckles> อืมอืมโอเค เป็นคนจริงๆด้วย <chuckles> สบายใจละ เออ ไอ้บูมช่วยด้วย
เอ้ย
ไอ้บูมช่วยกูด้วย
เอ้ยนี่นี่นี่แกแกแกโดนผีหลอกแล้วใช่ไหมวะ
ช่วยด้วย ไม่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 ใช่ผี
เอ้าแล้วแกหนีอะไรมา
มันไม่ใช่ผีแต่มันมีผัวแล้วเว้ยฉันเห็นรูปผัวมันอ่ะห้อยอยู่ที่ฝาผนังบ้าน
มันมานู่นแล้ว
เฮ้ย
ทาโร่
นี่นี่นี่หยุดเลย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 เธอ
เออ เออเดี๋ยวนะหนีออกมาทำไมอ่ะฉันหรือว่าพ่อแม่ทำอะไรให้นายไม่พอใจหรอ
ไม่ใช่เธอนั่นแหละหลอกลวงกันทำไมวะฮะ
เออหลอกลวงอะไรหรอทาโร่
นี่เลิกตอแหลแล้วเร็วเมื่อกี้ระหว่างที่ฉันรออาหารอยู่อ่ะฉันเดินดูรอบๆบ้านเธอเห็นรูปหมดแล้ว
เออนี่นี่นายเห็นรูปนั้นแล้วหรอ
ใช่
ห้อยอยู่ฝาบ้านเลยใครจะไม่เห็นอ่ะ
นี่ฟังฉันอธิบายก่อนนะทาโร่
ไม่ฟังเว้ย
เออนั่นสิเธอมีผัวอยู่แล้วอ่ะจะมาหลอกเพื่อนฉันทำไมวะแถมพาไปหาพ่อกับแม่อีกโอ้
ใช่ผู้หญิงสมัยนี้เป็นไรวะฮะมีผัวแล้วก็ไปอยู่กับผัวไปมีรูปผัวอยู่เต็มบ้านซะขนาดนั้นแถมยังมีรูปผัวยืนถ่ายกับพ่อกับแม่อีกพ่อแม่เธอเนี่ยมันก็ชั่วพอๆเธอเลยนะคิดจะหลอกกันทั้งบ้านเลยใช่ไหม
เออไม่ใช่นะทาโร่คือว่ามันแบบ
นี่พอได้แล้วมาถ่ายไม่พอเดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องเนี่ยไปฟ้องแฟนเธอนะว่าเธอเป็นพวกผู้หญิงหลายใจมาม่อเพื่อนฉันอีก
เอ้ยแกแกแกอย่าไปบอกนะเว้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ มันมีรูปหนึ่งอ่ะพ่อกับแม่ของยายเนี่ยไปยืนถ่ายรูปคู่กับผัวยายเนี่ยตอนผัวมันใส่ชุดทหารน่ะสงสัยผัวมันเป็นทหารแน่เลยว่ะ
โอ้ยเกือบไปแล้วนะแกเกือบโดนยิงตายแล้ว
โอ๊ยฟังกันก่อนไม่ใช่ผัวเว้ยยังไม่มีผัว
เออ
เออ
ไม่ต้องมาโกหกเลยแล้วงั้นรูปผู้ชายใส่ชุดทหารที่ยืนถ่ายรูปกับพ่อกับแม่เธออะใครงั้นน่ะ
นั่นมันรูปฉันตอนเกณฑ์ทหารเว้ย
หา
เออรูปฉันเองอะตอนที่ฉันกำลังไปเกณฑ์ทหารเกณฑ์อยู่อะแต่ตอนเนี้ยฉันทาคงทาครีมจนผิวขาวหมดแล้วนะ
นี่เธอเธอเธอเป็น
ไม่ต้องห่วงหรอกนะหลังจากเป็นทหารเสร็จอะฉันก็กินยาคุมจนนมขึ้นแต่ไอ้ส่วนล่างอะยังเหมือนเดิมนะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โถคือว่า คนที่ชอบแบบเธอก็อาจจะมีเยอะนะแต่มันไม่ใช่ฉันนะเธอเข้าใจไหม
เอ้าไม่ได้นะเป็นแฟนกันแล้วคืนนี้อุตส่าห์เตรียมลีลาไว้รอแล้วนะเร็ว
โอ้ โห
ไปบ้านฉันกันเร็ว
เออไม่ไม่ไม่
เออ ไปไหน
เว้ย
เดี๋ยว
ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อน